สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ มะม่วงเคลื่อนไหวล่าสุดหลังอ้วนรังสิตบินง้อขอคืนดีถึงเกาหลี กลายเป็นประเด็นดราม่าเดือดสนั่นติดเทรนด์กันเลยทีเดียว หลังจากที่นักแสดงหนุ่มอ้วนรังสิตออกมายอมรับว่าได้ทะเลาะกันกับภรรยาสาวเกาหลีใต้ปาร์คฮยอนซอน คุณมะม่วง แถมตอนนี้ฝ่ายหญิงได้หอบเสื้อและพาลูกชายกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิด ซึ่งจากนี้หนุ่มอ้วนก็ได้ให้สัญญาว่าจะปรับปรุงตัว และเดินหน้าง้อขอโทษภรรยา ขอคืนดีกลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิม และล่าสุดหนุ่มอ้วนก็ได้เดินทางไปถึงเกาหลีใต้ ร่ำไห้ขอโทษภรรยา และพูดคุยปรับความเข้าใจพร้อมเคลียร์ใจและให้คำมั่นสัญญากับแม่ยายเรียบร้อย ขณะเดียวกันมะม่วงก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ภาพครอบครัว พ่อแม่ลูกพร้อมหน้าอบอุ่นระบุข้อความว่า ก่อนอื่นมะม่วงอยากจะขอโทษทุกท่านที่ทำให้เป็นห่วง และขอขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ ในทุกๆครอบครัวทุกๆคู่ พอมาอยู่ด้วยกันก็จะมีการทะเลาะกันบ้าง แต่สำหรับครอบครัวเราแล้วมะม่วงคิดว่าเราสองคนมาจากประเทศและวัฒนธรรมที่ต่างกัน เลยทำให้อะไรต่างๆ มีความยากขึ้นค่ะ จริงๆมะม่วงไม่ได้คิดเลยว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ มะม่วงขอโทษในจุดนี้จริงๆค่ะ และมะม่วงพร้อมที่จะเป็นผู้ใหญ่ให้มากขึ้น มะม่วงเองก็ไม่ได้เป็นคนดีคนเก่งอะไร และมีสิ่งที่ผิดพลาดด้วยเหมือนกันค่ะ หลังจากนี้ไปเราทั้งคู่จะพยายามปรับตัวเข้าหากัน ให้เป็นคู่ที่มีความสุขเป็นครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ ทั้งนี้จากโพสต์ดังกล่าวก็มีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจมะม่วงและครอบครัวอย่างล้นหลาม ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ